ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้จะสาธิตสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดถักโครเชต์โอเค การเริ่มถักโครเชต์ครั้งแรกเราก็ต้องมีอันนี้เลยค่ะ เข็ม เข็มโครเชต์ไหมพรม หรือจะเป็นด้ายอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการที่จะถักเนาะ จะเป็นเชือกฟอก เป็นด้ายถัก cotton หรือว่าจะเป็นไหมพรม four ply อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะต้องรู้จักทำห่วง Magic Ring ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เนาะ เราก็แบบจับไหมแล้วก็พับไปข้างหน้าแบบนี้ จากนั้นสอดเข็มขึ้นมาค่ะ สอดเข็มไป ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ปล่อยไหม อันนี้คือ Magic Ring จากนั้นห่วงแรกที่เราจะทำคือโซ่ค่ะ เราจะต้องทำโซ่เป็นเนาะ การถักไหมพรม การถักโครเชต์เราต้องรู้จักทำโซ่เป็นก่อนเลยเนาะ นี่ค่ะโซ่หนึ่งแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะดึงมาหนึ่งครั้งนับหนึ่งค่ะ ดึงมาครั้งที่สองนับสองอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ อันนี้คือโซ่ พันหัวเข็ม ดึงไหมลอดผ่าน พันหัวเข็ม ดึงไหมลอดผ่านไปเลยค่ะ อันนี้คือโซ่เนาะ โอเค เราจะมาทำเป็นหลักแรก เราก็จิ้มลงไปเขาเรียกว่า slip stitch จิ้มลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ พันหัวเข็ม ดึงไหม ลอดผ่านไปเลยค่ะ อันนี้คือ slip stitch ภาษาไทยน่าจะเรียกว่าเลื่อนห่วง โอเค หลักที่หลักถัดมาที่เราจะต้องรู้เนาะ นี่ จิ้มลงไปค่ะ จิ้มลงไปดึงไหมขึ้นมา ให้มีสองห่วงแบบนี้เนาะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เลื่อนผ่านแบบนี้ อันนี้เรียกว่า single crochet ควักธรรมดา พอถัดมาค่ะ เราจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปเนาะ จิ้มลงไปเลยแบบนี้ ดึงเอ่อดึงไหมขึ้นมา ให้มีสามห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรารวบไปเลย รวบแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่า half double crochet ภาษาไทยเรียก ไม่ทราบค่ะเนี่ยตัว T นะคะ หลักถัดมาเนาะ เราจะถักตัว double crochet เขาจะเรียกมีไซน์คือ F พอหนึ่งคอนะคะ เนี่ยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทิ่มลงไปในหลักถัดมาตรงนี้เนาะดึงทิ่มลงไปเลยค่ะ นี่ ดึงไหม ลอดผ่านมา พันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่านมา ตรงนี้จะมีสามห่วง จากนั้นเราก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง เราจะลอดผ่านสองห่วงนี้เนาะ ลอดผ่านแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันไหมอีกหนึ่งครั้ง ลอดผ่านไปเลยค่ะ อันนี้คือ double crochet โอเค จากนั้นมา triple crochet ค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง จิ้มลงไปค่ะ จิ้มลงไปตรงโซ่เนี่ยเนาะ จิ้มลงไป พันหัวเข็มขึ้นมาค่ะ ตอนนี้มีสี่ช่อง triple crochet เนาะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลอดผ่านมาสองหลักค่ะ นี่ค่ะ เราก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ลอดผ่านไปอีกสองหลักค่ะ ค่ะ แล้วก็ลอดผ่านอีกสองหลัก โอเค slip stitch single crochet half double crochet double crochet triple crochet จ้ะ อันนี้คือหลักที่เราเราต้องถักเป็นเนาะ เนี่ย พอเราทำห้าอย่างนี้ได้คือเราก็ถักโครเชต์เป็นแล้วค่ะ ลองเอาไปหัดทำดูเนาะเพื่อนๆ ถักห้าอย่างทำเป็นคือเราถักโครเชต์เป็นเลยจ้ะ โอเคเนาะสำหรับมือใหม่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย